เปิดตัว LEGO Certified Store at One Bangkok แห่งนี้ค่ะสำหรับท่านแรกนี้นะคะดิฉันใครขอเรียนเชิญค่ะหม่อมหลวงตรีนุชสิริวัฒนภักดีนะคะได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ค่ะ And also please welcome คุณ Cedric Ruse, General Manager India and Asia Emerging Market, the Lego Group. เรียนเชิญคุณชัชวาลเอี่ยมพัฒนาสุขผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายบริหารคู่ค้าหน่วยธุรกิจอุปโภคบริโภค DKSH ค่ะ และเรียนเชิญคุณภรินีคงชาญสิริประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร Retail One Bangkok ค่ะ ซึ่งทั้ง 4 ท่านนะคะ จะร่วมเปิดงานอย่างเป็นทางการบนเวทีค่ะ ซึ่งก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายท่านในที่นี้ต่างรอคอยกันแล้วนะคะ เพราะเลโก้พร้อมแล้วค่ะที่จะเปิดประตูแห่งการเรียนรู้ค่ะ เพื่อนำพาทุกท่านได้ก้าวสู่โลกแห่งความสนุก และแรงบันดาลใจที่ไม่สิ้นสุดผ่านพิธีเปิดงานของเรานะคะ อยากเชิญชวนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังพร้อมๆกัน In a few seconds, I'd like to invite all of you to join me with the countdown. So if you're ready, on the count of 5, 4, 3, 2, 1. และนี่ก็คือช่วงเวลาแห่งความสุขค่ะที่เลโก้ได้เปิดตัวอย่างสมบูรณ์จากเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจ ชิ้นส่วนของ brick ตัวเล็กๆกำลังจะกลายเป็นความสุขแบบไม่สิ้นสุดให้กับทุกท่าน เริ่มกันที่ตัวแทนความสุขคุณกลัฟคณาวุฒิค่ะ นี่คือ 3D Street Food Model ของเราค่ะ มาดูสิคะว่ามีใครอีก นี่เลยหลิงออมค่ะ พร้อมมอบความสนุกให้กับเราเช่นเดียวกัน พร้อมเจอพวกเขาหรือยังคะ Are you ready to meet them? อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะได้พบปะกับทั้งสามคนอย่างแน่นอนนะคะ And here they come มาแล้วค ยังนะคะ หลอกให้เราดีใจ แวะชมต่ออีกนิดนึง มาแล้วมาแล้ว เอาละค่ะกำลังเดินทางมากันแล้วนะคะ ตัวแทนของการมอบความสุขของเราค่ะ คุณกลัฟ ลิงออม จะมาจากฝั่งโน้นค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ทั้ง 3 ท่านค่ะ เพิ่งจะเดินมาจาก LEGO Certified Store at One Bangkok ซึ่งถือเป็นสาขาที่ 7 แล้วนะคะ มุ่งตรงสู่งานของเราที่ชั้น G นี้ค่ะ ใกล้เข้ามาทุกทีค่ะ อันนี้เดินทางมาจาก LEGO Certified Store at One Bangkok ซึ่งอยู่บริเวณชั้น 2 นะคะ และก็กำลังเดินมา เพื่อที่จะลงมาหาเราที่บริเวณอีเวนต์ของเราที่ชั้น G นั่นเอง และตอนนี้กำลังลงบันไดเลื่อนแล้วค่ะ Now they're coming down the escalator. สงสัยจังเลยนะ วันนี้ทั้ง 3 คนค่ะ นอกจากจะมาร่วมงานเปิด LEGO Certified Store One Bangkok แล้ว จะมีอะไรมามอบให้กับเราบนเวทีแห่งนี้ด้วย รอเพียงครู่เดียวค่ะ เอาละมาถึงชั้นหนึ่งแล้วค่ะ เหลืออีกหนึ่งชั้นค่ะ ใครจะมาก่อนดี ใกล้แล้วนะคะ แอบทราบมาว่าทั้ง 3 คนค่ะ มีของขวัญชิ้นพิเศษมามอบให้กับทุกท่านที่อยู่ภายในงานด้วย รวมถึงให้กับ LEGO Certified Store at One Bangkok แห่งนี้นะคะ อดใจรอเพียงครู่เดียว ทั้ง 3 ท่านจะเดินขึ้นมาบนเวทีนี้อย่างแน่นอนค่ะ อ้าว เดินลงมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว เห็นแล้วค่ะ วู้ มาแล้วนะคะ และนี่ก็คือ 3 ตัวแทนที่จะส่งมอบความสุขและการเรียนรู้ใหม่ๆให้กับพวกเรา ภายในงานเปิดตัว Grand Opening LEGO Certified Store at One Bangkok แห่งนี้ค่ะ พร้อมไหมคะ เชิญเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ต้อนรับสามตัวแทนของเราค่ะ คุณกลัฟ คณาวุฒิ คุณหลิงหลิง ทองศิริลักษณ์และคุณออมกรณ์นภัสค่ะ ยินดีต้อนรับทั้ง 3 คนนะคะ และเพื่อให้ช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาพิเศษเต็มไปด้วยความประทับใจดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญผู้บริหารของเราทั้ง 4 ท่านนะคะ ร่วมถ่ายภาพกับคุณกลัฟ หลิงออมค่ะ นี่จะเป็นช็อตที่ 1 ก่อนนะคะ เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนค่ะ บันทึกภาพได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการถ่ายภาพกันก่อนเลย และไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราทั้ง 3 ท่านจะยังคงอยู่บนเวทีแห่งนี้ เพื่อให้เราได้ร่วมสัมภาษณ์พูดคุยแล้วก็แชร์กันนะคะ ว่าวันนี้เขาได้เตรียมความพิเศษอะไรมามอบให้กับเรากันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นช็อตที่ 1 ก่อนนะคะ Kindly look at the camera right in front of you. This will be our first shot. และหลังจากนี้ค่ะจะเข้าสู่ช็อต 2 ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราได้ทำการเปิดตัว LEGO Certified Store at One Bangkok แห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าทาง One Bangkok เองค่ะ ก็มีสิ่งดีๆมามอบให้กับทาง LEGO ด้วย เดี๋ยวเราเป็นกล้องกลางนี้ก่อนนะคะ Look at the camera right in front of you. ลำดับต่อไปค่ะ คุณท่านหม่อมหลวงภีนุช สิริวัฒนภักดีนะคะ จะทำการมอบช่อดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีค่ะ ให้กับทางเลโก้นะคะ โดยคุณเซดริกจะเป็นผู้รับมอบขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือ One Bangkok ค่ะ ขอมอบ a token appreciation to คุณ Cedric Roos, the General Manager, India and Asia Emerging Markets, the Lego Group. อันนี้ช็อตที่ 2 ค่ะ แล้วก็ช็อตที่ 3 นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งค่ะ บอกไว้ให้เตรียมตัว เพราะว่าทราบมาว่าวันนี้เรามีครอบครัวเลโก้ค่ะ มาร่วมงานกับเรากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวจะขอเป็นช็อตที่ 3 เรียนเชิญครอบครัวได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเรา เชิญเลยไหมคะ เอาเลยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ครอบครัวคุณโอซาแวง ครอบครัวคุณแอนอ ลิชาค่ะ ครอบครัวคุณมิตรบรมพุทธและคุณเบนซ์ค่ะ ครอบครัวคุณชายและคุณวิกกี้ ครอบครัวคุณเผือก คุณลูกจ๋าน้องอลุกค่ะ และคุณเจนสุดาพานโตค่ะ มาเลยค่ะ นี่จะเป็นช็อตที่2ค่ะ นี่ไง อย่างที่บอกนะคะว่าน้องๆ หนูๆ ครอบครัวเลโก้ค่ะ มาพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปด้วยกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเลโก้มีความเชื่อว่า การเรียนรู้สามารถเริ่มต้นได้ที่ตัวของเราเองเช่นเดียวกับการต่อเลโก้ค่ะ เริ่มจากการสร้าง และระหว่างทางค่ะจากการสร้างนี้ก็ก่อให้เกิดวิธีคิดใหม่ๆ ค้นพบเรื่องราวใหม่ๆ เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาใหม่ๆค่ะ นี่คือกระบวนการการเรียนรู้ และยิ่งโลกของเราหมุนเร็วขึ้นไปเท่าไหร่นะคะ แน่นอนว่าการใช้เวลาในการต่อเลโก้คือการส่งมอบความสุขให้กับตัวเราเอง แล้วก็มอบให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะ อันนี้เพื่อนๆเลโก้ของเราก็มาร่วมถ่ายภาพกับเราด้วยค่ะ มองกล้องด้านหน้านะคะ ขออนุญาตขยับเข้าไปอีกนิดค่ะ เดี๋ยวตกเฟรมค่ะ Kindly look at the camera right in front of you. And right after this, I think we have a VTR camera as well. เดี๋ยวเราจะมีเตรียมภาพ VTR ด้วยนะคะ รอเพียงครู่เดียวค่ะ ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวขอกล้องด้านหลังด้วยนะคะ และนี่คือความพิเศษที่เลโก้ประเทศไทยตั้งใจมอบให้กับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แฟนคลับจากทั่วโลกที่มาร่วมงานกับเราในครั้งนี้อีกด้วยกับ LEGO Certified Store at One Bangkok. Thank you for joining us today. เรียบร้อยไหมคะ เรามีกล้อง VTR ด้วยไหมคะ ขอด้านหลังค่ะด้านหน้านะคะ ถ้าเสร็จแล้วขออนุญาตย่อลงให้กับท่านสื่อมวลชนด้านหลังด้วยค่ะ และเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราทั้งคุณกลัฟ คุณหลิง คุณออม จะยังคงอยู่บนเวทีแห่งนี้ก่อน เพื่อให้เราได้ร่วมสัมภาษณ์และก็พูดคุยกันนะคะ รอเพียงครู่เดียวค่ะ Kindly look at the camera right in front of you. มองกล้องกลางด้านหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีทั้งภาพนิ่งและก็ภาพวิดีโอให้กับทุกท่านค่ะ น้องๆ หนูๆ ด้านล่างอย่าลืมมองกล้องด้วยนะลูก ทุกคนเริ่มแบบว่าเด็กๆนะคะ ก็อยากจะไปที่ LEGO Certified Store กันแล้ว รอเพียงครู่เดียวเดี๋ยวเราจะได้ไปสนุกกันอย่างแน่นอนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ให้กับคณะผู้บริหารค่ะ ครอบครัวเลโก้ของเราทุกท่านด้วยนะ เห็นเลยว่ากลัฟเนี่ยเปิดตัวกับตัว 3D Food street food ของเราเป็นโมเดลใช่ไหมเออน่ารักมากเดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยพอเห็นตรงนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อใช่ ครับผม รถเข็น โอ้เจ๋งมากเลยครับผมเพราะเหมือนกับว่าเขารวบรวมเสน่ห์ของเมืองไทยอะไรกันแล้วก็มา represent อยู่ในรูปแบบของเลโก้ซึ่งแบบมันว้าวมากแล้วผมได้ยินมาว่าแต่ละที่ก็คือจะมี signature ของแต่ละที่ที่แตกต่างกันด้วยอย่างที่ผมเคยไปมาก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบเป็นรถตุ๊กๆอะไรอย่างนี้เป็นวัดพระแก้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีมากที่แบบเขาสามารถ represent ออกมาความเป็นไทยออกมาในรูปแบบเลโก้ได้เจ๋งขนาดนี้
อันนี้เน้น street food นะคะคุณออมเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่
น่ารักมากเลยอ่ะ เอ้ย <laughs> ถ้าเข็นได้เข็นกลับบ้านไปแล้วนะคะ แต่ได้ข่าวเขาต่อนานมากกว่าจะต่อออกมาเพราะว่ามันแบบใหญ่มากแล้วเหมือนมาก
ตอน
รู้สึกว่าว้าวเป็นอีกจุดที่แบบว่าต้องไปเช็คอิน
ต้องไปดูกันนะ
จริงๆสามารถไปตามเช็คอินตามช็อปเลโก้เลยแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นว้าวเพราะว่าน่ารักมากส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกินด้วยชอบกินผลไม้ก็ว้าวเลย
ว้าวเลยนะว้าวเหมือนกันนะ
เช่นกันมันเจ๋งเนาะพี่หลิงเนาะ
เจ๋งมาก
เออ
กินชอบกินรถเข็น
ชอบกิน ชอบกินเลโก้
แล้วออมเห็นแล้วเป็นยังไง
ชอบกินเลย
ออมเห็นแล้วหิวเลยไหมคะ
ชอบกินเลยอ่ะกินเลโก้
ชอบกินเลโก้ มีแตงโมด้วยแตงโมเหมือนมากเลยอ่ะ
ตอนเด็กๆออมเคยกินเลโก้
ขอเลยสิขอเลโก้เลย ขอเข็นกลับบ้านได้ไหม เดี๋ยวให้
ได้ไหมคะถ้ามีล้อก็คือกลับบ้านได้เลย
เออเดี๋ยวลองขอ จะบอกว่าความพิเศษของเขาเนี่ยเขาต่อกันทั้งหมด 292 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใช้ brick เลโก้กว่าแสนชิ้นด้วยกัน ฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอย่าลืมไปชมกันด้านบนนะคะ เห็นไหมคะว่าเลโก้เริ่มที่ครับก่อนค่ะ
ก็อยากเชิญชวนละกันอยากเชิญชวนทุกคนมาต่อเลโก้ละกันหลายๆคนอาจจะมองว่าเลโก้อาจจะเป็นแค่ของเล่นใช่ไหมครับแต่ว่าในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าเลโก้มันเป็นสิ่งที่สานสัมพันธ์คนในครอบครัวได้ละกัน
อืม
เวลาคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะไม่ได้ค่อยได้มีเวลาให้ลูกเงี้ยแค่สละเวลาสัก2-3 ชั่วโมงอะมาต่อเลโก้กับคุณลูกเนี่ยก็เป็นการสานสัมพันธ์แล้วก็ทำให้แบบชีวิตครอบครัวดีดีมากยิ่งขึ้นแล้วครับ
ใช้เวลาที่มีคุณค่าด้วยกันนะคะ
ต้องครับ
คุณหลิงล่ะคะ
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
ฝากอะไร
จริงแต่จริงๆนะมันเป็นอะไรที่เราสามารถทำด้วยกันได้เป็นสิ่งที่สามารถสร้างความทรงจำให้กับครอบครัวลูกๆก็คงดีใจก็ นั่นแหละค่ะประมาณนี้
อันนี้วันนี้เรามีครอบครัวน้องๆหนูๆมากันเต็มเลย
ใช่
นี่เราคอยจะขึ้นไปต่อเลโก้เหมือนกัน
น่ารักมากเลย
เนาะ อ่ะแล้วออมล่ะคะอยากฝากอะไรถึงแฟนๆเลโก้
ค่ะก็อยากบอกว่าเลโก้มันไม่ใช่แค่ของเล่นของเด็กอะไรประมาณนั้นนะคือ ทุกเพศทุกวัยสามารถเล่นได้แล้วก็ที่สำคัญแบบมันเหมือนมันทำให้เราได้ spend time อยู่กับคนในครอบครัวอยู่กับตัวเองอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ลองดูนะคะลองไปเลือกดูได้แบบเยอะมากเลย
แล้วก็มีความสุขที่จะได้ต่อให้กับคนที่เรารักด้วย
ต่อแล้วมีความสุขมาก
อ่ะทั้งหมดนี้นะคะก็ทำให้เห็นแล้วว่าวัยไหนก็สามารถสนุกแล้วก็ต่อเลโก้ได้นะคะเพราะว่าสร้างการเรียนรู้ความสุขและความสนุกอยู่เสมอนะคะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความพิเศษของเลโก้ที่เรากำลังฉลองให้กับ LEGO Certified Store สาขาใหม่ที่ One Bangkok แห่งนี้นะคะหนุ่มกลัฟของเรามีของขวัญพิเศษนะคะที่ตั้งใจจะค่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางหลิงออมเองก็มีของขวัญนะคะชิ้นพิเศษมาเซอร์ไพรส์แฟนๆเลโก้ของเรากันด้วยนะคะบอกได้ไหมเอ่ยเป็นอะไรคะ
เป็นเลโก้ที่น่ารักมากที่อยากมอบให้กับ แฟน
เห็นบอกว่าเป็น mini landmark หรอ
ๆค่ะใช่ค่ะ
เป็น mini landmark ที่ทั้งคู่เนี่ยตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะกระซิบได้ไหม ว่า mini landmark นี้เป็นรูปทรงอะไรยังไงต่อยังไง อ๋อยมีใบ
หัวใจ
เป็นรูปหัวใจ
หัวใจค่ะ
ทำไมถึงเป็นรูปหัวใจ
มันก็เหมือนความรัก แล้วก็มีตัวเลขด้วยเป็น number one เป็น number one หัวใจ
เป็นที่หนึ่งในหัวใจ
ค่ะ เพราะพวกเขาคือเจ้าความรัก
โอเค
JKR
<laughs>
JKR คือเจ้าความรักค่ะ
เจ้าความรักนะคะ เป็นหัวใจเจ้าความรักไหนช่วยต่อหัวใจให้ดูกันหน่อยได้ไหมสองคน เป็นหัวใจแบบนี้เนาะ เป็นหัวใจแบบนี้ แต่ว่าเป็นแบบเลโก้แล้วมีอะไรพิเศษไหมคะในหัวใจดวงนี้ <laughs> มีเลขหนึ่งอยู่ด้วย เก่งมากทำคล้ายเลยนะเรามาดูของจริงกันเลยมาเพราะเห็นบอกว่ายังต่อไม่เสร็จวันนี้จะมาต่อให้เราได้ชมกัน
ใช่อยาก
ขึ้นมาเลยค่ะ
เขาเรียกว่า
อยากเห็น
ต่อชิ้นสุดท้ายเลโก้ชิ้นสุดท้าย
มาเลยค่ะมาร่วมกันต่อเลยค่ะ
เพราะเธอนั้นคือเลโก้ที่หายไป
มาต่อให้ดูกันเลยนะคะจะเป็นหัวใจ ตอนนี้ที่เห็นอยู่คือมีเลขหนึ่งอยู่ตรงกลางซึ่งจริงไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ One Bangkok นะคะแต่ว่าหมายถึงหัวใจเดียวกันของคนที่รักเลโก้ทุกคนที่เรามารวมตัวกันอยู่นะต่อเร็วมากเลยค่ะวันนี้เราไม่ได้เป็นการแข่งนะคะ <laughs> แสดงว่า skill ดีทักษะดีต่ออยู่บ่อย
เซียนมากพี่หลิง
เห็นมากใช่ปะ
หนูเซียนมากจริงๆไม่ว่าจะแงะสมมติตอบผิดใช่ไหม จะแงะจะอะไรหนูเซียนมาก
คือแงะได้ทันทีอย่างรวดเร็วเหรอ
แงะเลย
โอเคเดี๋ยวต่อไปนี้กิจกรรมเราจะนัดเจอกันต่อเลโก้นะ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้
เสร็จแล้วจริง
ว
ทั้งสองคนถือให้เราดูสวยๆหน่อยค่ะ และนี่ก็คือหัวใจเป็นสัญลักษณ์ของทั้ง One Bangkok และหัวใจเดียวกันของคนที่รักเลโก้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ ต่อเก่งมาก ต่อเก่งมากและ create มากนะคะ ใครจะไปรู้ว่าเราก็สามารถต่อเลโก้ให้มันเป็นหัวใจและก็มีหมายเลขหนึ่งได้ด้วยนะคะขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะคะมอบให้กับ One Bangkok แห่งนี้กับ LEGO Certified Store ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ นะคะให้กับหลิง
ของเราด้วยค่ะ แล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะเรียนเชิญคุณกลัฟ คุณหลิง คุณออมค่ะ มาร่วมซีนตัดริบบิ้นนะคะ เพื่อเป็นการเปิดตัว LEGO Certified Store at One Bangkok แห่งนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นการค้างกรรไกรไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดค่ะ Do not cut the ribbon yet as we invite all the photographers to kindly take a picture before we start counting down และเดี๋ยวสักครู่จะขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ เอาละค่ะ ต่อจากนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ นี่ค้างไว้ก่อนนะคะ ค้างไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ตัดนะคะ ค้างไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ In a few seconds, I'd like to invite all of you to join me with the countdown, and if you're all ready, on the count of five, four, three, two, one. ขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ และต่อจากนี้เราจะถ่ายภาพอีกหนึ่งช็อตค่ะ และ LEGO Certified Store at One Bangkok ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ LEGO ประเทศไทยด้วยนะคะ ทุกท่านยังคงอยู่ถ่ายภาพกับเราก่อนนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะ เรียนเชิญครอบครัวนะคะ ครอบครัว LEGO ทุกๆท่านได้ร่วมซีนนี้ด้วยกับเรานะคะ รอเพียงครู่ค่ะ อันนี้เป็นช็อตแรกก่อนนะคะ ช็อตแรกก่อนค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เรายังมีครอบครัวเลโก้ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะขอเรียนเชิญให้มาร่วมถ่ายภาพกับเราด้วยรอสักครู่หนึ่งนะคะ รอสักครู่หนึ่งค่ะ รอเพียงครู่เดียวนะคะทุกท่านมองด้านหน้าก่อนนะคะ นี่เรามีน้องไก่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ น้องไก่เลโก้อยู่ตรงนี้น่ารักเชียว ตอนนี้ขอความร่วมมือกับเราด้วยคุณเบนค่ะ คุณชายคุณหญิงคุณเผือก มาร่วมถ่ายภาพกับเราได้เลยค่ะ น้องๆหนูๆทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไป สร้างแรงบันดาลใจและเปิดการเรียนรู้ใหม่ๆนะคะกับ LEGO Certified Store แล้วน้องๆหนูๆถ่ายภาพเสร็จ รอเพียงครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปข้างในกันแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะ คือภาพที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และความสุขอย่างไม่สิ้นสุดค่ะ ที่ LEGO ตั้งใจมอบให้กับทุกคนในงาน Grand Opening The LEGO Certified Store at One Bangkok นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขอเรียนเชิญ VIP และ LEGO Certified Store at One Bangkok ของเราก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ พร้อมด้วยคนรักเลโก้ทานกันอย่างคับคั่งนะคะ และต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนเชิญทุกท่านไปร่วมกันสัมผัสกับดินแดนแห่งแรงบันดาลใจและการเรียนรู้ ต้องขอขอบพระคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งของวันพิเศษที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความอบอุ่นแบบนี้ อย่าลืมติดตามไฮไลท์และความน่าสนใจของ LEGO Certified Store at One Bangkok นะคะ ให้ทุกท่านได้สัมผัสกับความพิเศษของ LEGO ด้วยตัวเองทุกๆท่าน แล้วก็ร่วมกันบอกต่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโปรโมชั่นดีๆของเราที่มีจนถึงวันที่
อะไรเสร็จยัง ไลฟ์เสร็จแล้วขอหน่อยนะ
30 พฤศจิกายนนี้
อ๋อ
เพื่อเป็นการเปิดตัว LEGO Certified Store
อ่ะ แบ่งกันหน่อยนะข้างหน้าแบ่งกันหน่อยนะ
ที่ One Bangkok แห่งนี้กับโปรโมชั่นสุดพิเศษพร้อมกับ Limited Edition สำหรับสาขา One Bangkok ด้วย
อ่า
ติดตามกันให้ได้สำหรับ Collector นะคะ อีกสักนิดนึงนะคะ อีกสักนิดเดียวค่ะ มองกล้องด้านหน้านะคะ น้องๆหนูๆมองกล้องด้านหน้าเลยลูก
อ่ายังไงยังไง
ขอเวลาอีกสักนิดเดียวนะคะ ก่อนที่เราจะได้ปล่อยน้องๆ ไปเรียนรู้ต่อเลโก้กันค่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ติดหมดเลย
มองกล้องด้านหน้านะคะ ครบไหมคะ ขอกล้องทีวีด้านหลังนิดนึง
อ่า
กล้องด้านหน้าขออนุญาตย้อนนิดนึงขอขอบพระคุณในความร่วมมือนะคะ ขอขอบพระคุณในความร่วมมือด้วยค่ะ ตอนนี้ขอเป็นกล้องด้านหลังค่ะ วันนี้มีทั้งวิดีโอ มีทั้งภาพนิ่งนะคะ มองไปด้านหน้าได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ด้วยพื้นที่จำกัดทุกท่านก็มากันอย่างอบอุ่นจริงๆ ขอขอบพระคุณทั้งสื่อมวลชนค่ะแฟนๆเลโก้ทุกคนค่ะ
โอเคโอเคครับโอเค
เอาละค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ Thank you very much ขอ